สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมเกี่ยวกับการลดปิงนะที่ชื่อว่า GearUP Booster ผมจะเอาตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมาใช้กับเกม Diablo สี่ ซึ่งผมเล่นอยู่นะ คือเกม Diablo สี่ เนี่ย มันจะเป็นเกมออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ย มันก็จะต้อง มีการต่ออินเทอร์เน็ต แล้วมันก็จะ มีการเลือก region นะก่อนก่อนที่จะเข้าไปเล่น โดยที่ region ที่เหมาะสมกับพวกเราเนี่ยก็จะเป็น region อเมริกานะครับ แล้วเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอมันสามารถเช็ค ping ได้ด้วย ด้วยการกด Ctrl R สองครั้งนะ Ctrl R ครั้งแรกมันจะเป็น โชว์ เอฟ พี เอส Ctrl R อีกครั้งหนึ่งจะเป็นโชว์ ping โดยที่ ping ที่เราจะเจอเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ขึ้นไปเลยคำว่าขึ้นไปเลยคือคือบางทีเนี่ยเหมือนเราหลุดเข้าไปใน ในโซนอื่นอ่ะคือ ping สามร้อยก็เคยเจอ ping หนึ่งพัน ก็เคยเจอ แต่ถ้าเกิดว่าเอาที่มันเล่นลื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ แปดสิบถึงสองร้อย ถือว่ารับได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดู อ่านี่เข้ามาละ อันเนี้ยเดี๋ยวกด Ctrl R นะครับนี่สองที ตอนนี้ latency ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ millisec ก็ถือว่าเล่นได้ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าประมาณ ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยผมจะผมจะประมาณการว่าเราอาจจะอยู่เซิร์ฟเวอร์เอ่อถ้าไม่เกาหลีก็ ก็ประมาณเอ่อญี่ปุ่นนะแต่จริงๆญี่ปุ่นจะต่ำกว่านี้นะญี่ปุ่นจะประมาณร้อยต้นๆนะครับถ้า ประมาณนี้นะถ้าถ้าเราเดานะเวลาเล่นเกมนะถ้าเกิดว่าไปสักหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยอาจจะไหลไปสักออสเตรเลียหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดได้ เกือบร้อยหรือร้อยต้นๆก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นพวกฮ่องกงไต้หวันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่นะ อันนี้คือ Diablo นะครับอ่ะเดี๋ยวผมออกเกม Diablo ก่อน เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนี้กันว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเราใช้งานยังไง นี่หน้าเว็บเป็นอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows Install ให้เรียบร้อยนะมันจะมีตัวเกมจะมีแค่เฉพาะภาษาอังกฤษนะครับที่เราจะเข้าใจได้นะ อย่างอื่นอย่างอื่นก็ ผมก็ไม่เข้าใจเอาเอาอังกฤษแล้วกัน สามารถติดตั้งโปรแกรมได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็น create shortcut นะครับตรงนี้ run on desktop คงไม่ต้องหรอก เห็นไหมว่ามันมีมันมี list เกมไว้ให้เราเลือกเยอะ นี่ พอเข้ามาแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว quit ก่อนแล้วกันอ่า confirm quit ก่อน พอเข้ามาแล้วจะเห็นไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราอยากใช้งานนะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้แล้วก็ต้องไปดูว่าอ๋อตรงนี้เกมนี่ไม่มีบอกนะ ว่าเอ้ยยังไม่มีเกมที่ผมจะเล่นก็คือ Diablo สี่ ผมกดเข้าที่ My Game ก่อนนะแล้วก็ดูอ่ะยังไม่มีอีกใช่ไหมอ่ะกดที่เกมอ่ะเจอแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ search เอานะ ทีนี้จะใช้เนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็ต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยจึ๊บนี่เรา in with Google อะไรแล้วแต่เราจะนั่นนะ เพราะว่าเขาจะมีfree trial ให้ใช้ฟรีได้ สาม วันนะครับ อันนี้เรา in เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็โอเค ทีนี้ก็มากด boost ตรงนี้ เขาจะถามเขาจะเขาจะดูว่าเออเราอยากจะให้มันยิงไปที่ไหน จริงคือ Diablo เนี่ยเราใช้ region North America ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไป North America ด้วยในการใช้ Ping Booster ให้เราใช้ที่เอเชียครับเซิร์ฟเวอร์ที่ ping น้อยที่สุดนะก็คือฮ่องกง ทีนี้อันนี้เห็นไหมมันบอกว่าผมอ่ะจะบอกอายุแล้วนะ เพราะผมใช้ของฟรีอยู่นะครับ จะ purchase ไหมอ่าจะจ่ายเงินไหมก็ยังไม่จ่ายนะ ยังไม่จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจ่ายก็ก็ดูราคาได้นะครับนี่นี่ราคาจะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบเก้า ต่อเดือนนะถ้าหนึ่งปีก็นู่นเลยพันหนึ่งนะจะอยู่ที่ตกเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทอ่ะทีนี้ตัวนี้ผมผมยิงมาที่ฮ่องกงแล้วครับนี่ตรงนี้ฮ่องกง สามเจ็ดสาม ตัวนี้ config อ่ะทีนี้เนี่ยต่อไปก็ต้องมาดูมามาทำให้ตัวตัวโปรแกรมเนี่ยมันเชื่อมกับเกม Diablo ของเรา มันต้องทำการ launch เกมก่อน ด้วยการที่ให้มันไปเชื่อมนะ เราต้องรู้ว่า Diablo สี่ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนของผมอยู่ที่นี่นะครับ ไปไปกด browse ไปหาให้เจอ แล้วก็ไปเลือกเชื่อมกับตัวนี้นะ มันจะมีตัว launcher กับตัวนี้อันนี้ให้เลือกตัวนี้ตัวที่ สี่หมื่น เค เนี่ยเรา confirm นะทีนี้ก็กด launch เกม ถ้ากด launch ปั๊บแล้วมันเรียก pop up ตัว Battle dot net ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันเชื่อมเรียบร้อยแล้ว มันเชื่อมอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะมีวิธีทดสอบด้วยนะว่าไอ้มันเชื่อมจริงหรือเปล่านะครับเอาละนี่ latency ยังยังประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะเพราะว่าค่าเนี้ยถือว่ามันไม่ lag แล้วนะ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันทำงานร่วมกันไหม Alternate Tab มาเปิด GearUP Booster มานะครับ ดูนะ Stop Boost Confirm เรียบร้อยครับ โดนตัดจากเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็แสดงว่าโปรแกรมมันทำงานอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์ ก็จะทำวิธีนี้ก็ได้นะ เช็คก่อนทีนึง ให้รู้ว่า โอเค ฉันเชื่อมแล้วนะ เชื่อมอย่างแน่นอนแล้ว แล้วก็ขั้นตอนที่เราทำเนี่ยมันถูกต้อง คือเราไม่จำเป็น อย่างผมเนี่ย ผมแนะนำด้วยการใช้กับ Diablo สี่ เพราะว่า Diablo สี่ เป็นเกมเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้เนี่ย ก็เอาไปใช้กับเกมอื่นก็ได้ ที่คุณมีเกม Valorant เกมเอ่อ เอ่อ พวก Division หรืออะไรก็ตามที่แล้วแต่เราจะเล่นนะ ตามที่มัน list อยู่ในตัวตัวเกมเนี่ยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบหนึ่ง อ่าเนี่ย <coughs> ทีนี้ ผมลองใช้โปรแกรมนี้มาแล้วนะสองวันออนไลน์โดยการเชื่อมตลอดเวลานะ สิ่งที่ผมพบก็คือ เวลาเวลาผมเข้ามาเล่นเกมเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ผมจะเจอ latency อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ จนถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ซับเป็นส่วนใหญ่ มีบางครั้งที่หลุดมา สองร้อย นะ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในการเล่นคือมันจะค่อนข้างลื่นกว่าเสถียรกว่า อย่างอย่างมันจะมีหลายๆเหตุการณ์ เช่นผมไปวิ่ง Helltide เนี่ย มันต้องมีการโหลดฉากบ่อย บางทีผมจะเจอแบบ ping มัน spike มันมันเด้งพัวขึ้นไปประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย หรือเคยเจอแบบพันหนึ่งก็มีที่มันจะเด้งเด้งอืดๆแล้วมันก็ค้างค้างกระตุกกระตุกเนี่ย ตอนที่ผมไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้ไอ้ตัวโปรแกรมตัวนี้นะ มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนผมใช้ผมไม่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะ แต่จะมีถามว่ามี lag บ้างไหมมีเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะไม่ถึงขนาดที่ ควบคุมไม่ได้อะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นไม่นานแล้วก็หายไปนะครับ เนี่ยไหลมา เก้าสิบ ละ เนี่ยงั้นก็ประมาณนี้นะ แนะนำเผื่อใครอยากลองใช้มันมีใช้ฟรี สาม วันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า อยากใช้ฟรีก็ใช้ฟรี พอมันหมดอายุอยากซื้อก็ซื้อนะครับ ไม่อยากซื้อก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมแค่มาแนะนำให้ให้ฟังเฉยๆนะงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ